สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องของเฮาค่ะ แทดโซเดะครัวอีสานไทยในเยอรมันค่ะพี่น้อง คืออยากกินไก่ทอดค่ะ คืออยากกินไก่ทอดแบบบ้านเฮาเนาะค่ะ ก็เลยซื้อไก่มาตัวหนึ่งค่ะ เป็นไก่เนื้อเลยค่ะ ไก่เนื้อไก่พันธุ์นี่แหละค่ะ สับออกมาแล้ว ส่วนสะโพก ส่วนหน้าอก ส่วนปีกเนาะค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ซื้อแบบส่วนสันหลังมาอีกแพ็คหนึ่งค่ะ มักกินแบบมันๆแบบนี้เนาะค่ะ สิหมักแบบสูตรบ้านเฮาแบบทอดกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆกรอบๆไหมค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยค่ะว่าเฮาสิหมักแบบใดเนาะค่ะ ส่วนผสมค่ะ อันนี้ก็คือสามเกลอที่เฮาตำไปแล้วเนาะค่ะ รากผักชี กระเทียม พริกไทยขาวค่ะ อันนี้บ่มีรากผักชีนี่ใส่เป็นต้นก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง แต่ใส่เป็นต้นแฮ่งหอมกว่ารากค่ะพี่น้อง แล้วแต่มักเนาะค่ะ อันนี้เฮาบ่มีราก เฮาก็ใส่เป็นต้นไปค่ะ ตำรวมกันค่ะ เด้อค่ะ บัดนี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ คือจากแบบไก่ทอดแบบบ้านเฮาแหมค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวยามมื้อเช้าคือสิดี แต่อันนี้สิหมักข้ามคืนเด้อค่ะ สิหมักข้ามคืนไว้มื้อเช้าจั่งสิทอดค่ะ หมักข้ามคืนให้เนื้อมันเข้ากับเนื้อไก่นี่แฮ่งแซ่บค่ะพี่น้อง ใส่ถุงมือก่อนค่ะ นี่ส่วนผสมเฮาใส่ไปแล้ว เกลือ ชูรส รสดีใส่ลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เฮาสิมาคนเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำไปนิดนึงค่ะพี่น้อง ใส่น้ำไปนิดนึง หมักแบบง่ายๆบ้านๆนี่แหละค่ะ ใส่น้ำไปแล้วเดี๋ยวสิใส่ถุงมือคนเลยค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ หมักไว้ข้ามคืนค่ะพี่น้อง มันจะค่อยเข้าเนื้อไก่เนาะ มื้ออื่นสิทอดใส่แป้งข้าวเจ้าค่ะ มื้อเช้าจั่งสิทอดค่ะ นี่หมักไว้ข้ามคืน ไก่เฮาก็บังๆไว้จั่งซี้ มันเข้าเนื้อเข้าหนัง หอมค่ะพี่น้อง คืออยากกินไก่ทอดแบบบ้านเฮาเนาะค่ะ ยามตลาดเพิ่นขายไหมค่ะ อยู่ต่างแดนนี่ หมักแบบง่ายๆค่ะ นี่ล่ะค่ะ คนเครื่องผสมเข้ากันแล้วก็เอาไปตั้งข้างนอกค่ะ ปิด เอาพลาสติกคลุมแล้วไปตั้งข้างนอก มื้ออื่นมาทอดกันเลยค่ะ นี่ มาเบิ่งไก่ที่เฮาหมักไว้แต่เมื่อคืนเนาะค่ะพี่น้อง นี่เฮาหมักไว้แต่เมื่อคืนนี่ เฮาก็สิมาทำการทอดค่ะบัดนี้ แป้งข้าวเจ้าเนาะค่ะ แป้งข้าวเจ้า เดี๋ยวสิเอาแป้งข้าวเจ้าผสมน้ำก่อนเนาะจ้ะ แล้วค่อยไปใส่กับอันไก่ที่เฮาหมักเนาะค่ะ เฮาสิผสมแป้งข้าวเจ้าประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง เฮาสิบ่ใส่หลายเด้อค่ะพี่น้อง คันใส่หลายมันสิแข็งเกินค่ะ ไก่มันสิบ่กรอบเนาะค่ะ นี่ประมาณนี้ค่ะ ตามปริมาณไก่เนาะค่ะ เอาส่ำนี้พอค่ะ คันเฮาใส่แป้งข้าวเจ้าหลายเกิน เวลาเฮาทอดมันสิบ่กรอบเนาะค่ะ นี่ราดลงไปเลยค่ะ อันนี้รับรองกรอบคือไก่ตลาดเขาขายบ้านเฮาเลยค่ะนี่ เฮ็ดกิน คนเข้ากันค่ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ กำลังอุ่นข้าวเหนียวอยู่ค่ะ น้ำมันก็ค้างไว้แล้วค่ะ รอแต่น้ำมันฮ้อนเนาะค่ะ นี่ ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง เตรียมทอดได้เลยค่ะ หอมๆ กินคือไก่ทอดบ้านเฮา คลุกเคล้า หมักข้ามคืน ค่ะ ไปทอดกันเลยค่ะ ใส่กระทะก็ได้ ใส่หม้อก็ได้ แต่ใส่หม้อนี่มันสิทอดแบบฟูดีนะคะพี่น้อง แล้วแต่ความชอบเนาะค่ะ รอน้ำมันเดือดแล้วก็สิใส่ไก่ลงไปค่ะ น้ำมันร้อนแล้วใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ เฮาสิทอดส่วนน่อง อันนี้ก่อนเนาะค่ะ ส่วนปีกส่วนน่อง ไก่ทอดหอม นี่ ทอดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง จนฝั่งนี้มันเหลืองแล้วเราต้องค่อยกลับด้านเนาะค่ะ ฝั่งทางนั้นเหลืองแล้วเราจะค่อยกลับด้านเนาะค่ะ มันจะสิบ่แตกค่ะไก่ อันนี้บ่ทันเหลืองปานใด เหลืองแล้วมากลับด้านกันเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ ไก่มันก็บ่แตกค่ะ หอมหอมพี่น้องเอ้ย นี่เริ่มเหลืองสีทองแล้วค่ะ อีกสักพักหนึ่งก็สิตักออกแล้วเอาหมูในแก่นซ้ำลงแล้วจ้ะ ทอดไปเรื่อยๆ มันสีกรอบจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง หอมขนาดค่ะ สุกแล้วค่ะนี่ ส่วนปีกสุกแล้วค่ะ ตาแซ่บบ่ค่ะ นี่ส่วนปีกเนาะค่ะ กับข้าวเหนียวนะคะ บ้านเฮาก็ขายต้นละ 10 บาทอยู่เด้ซุมื้อนี้พี่น้อง 15 เป็นอยู่บ่ ไก่แพง อันนี้อีกจักพักหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่ามันน่องใหญ่เนาะค่ะ กำลังสวยค่ะ เหลืองน่ากินบ่ค่ะพี่น้อง ไก่ทอด น่องใหญ่ๆ สิเอาหมูนี่ลงเลยเนาะค่ะนี่ เอาหมูเนื้อลงก่อนนี่ ตอนใหญ่ๆ หรือว่าเอาส่วนสันหลังลงก่อนเนาะค่ะ ส่วนใดก็ลงเลยค่ะ น้ำมันต้องร้อนๆเด้อค่ะพี่น้อง มันบ่ร้อนบ่กรอบค่ะ นี่ อย่ากระเด็นเด้อค่ะ กระเด็นมาเด้อค่ะ ร้อนหลาย อันนี้สิเป็นส่วนสันหลังเนาะค่ะ ค่ะนี่เหลืองงามค่ะ ขนาดเป็นตาแซ่บค่ะ อันนี้คือส่วนสันหลังไก่เนาะค่ะ เอาสีประมาณนี้นะคะนี่ เหลืองทอง นี่ ตาแซ่บขนาดเลย หางไก่ส่วนปีกเนาะค่ะ แล้วก็ส่วนขาโอ่งค่ะ หน้าอกค่ะ แซ่บไปกินกันเลยค่ะ กินได้ทั้งครอบครัวค่ะ นี่ กินได้ทั้งครอบครัว เมนูไก่ทอด กำลังสิไปตำส้มตำพี่น้อง ตำบักหุ่งคืนนี้คักขนาดค่ะ นี่เนาะค่ะ